กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive ครับผมวันนี้เราจะมารีวิวทีมตีบอสมาจินมูครับผมในส่วนของ Very Hard กันก่อนนะครับ เดี๋ยว special จะมีมาแน่นอนนะครับ โดยบอส Very Hard ครับผมตีมาจินมูครับผมก็ค่อนข้างจะต้องมีการเตรียมตัวถึงระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะไม่ใช้ตัวละคร limited อะไรครับผมเราจะใช้ตัวละครสามัญทั่วไปนะครับนะตัวบอสของมาจินมุครับผมจะมีสิ่งที่ต้องระวังนะครับผมอย่างแรกเลยนะผมต้องขออธิบายความสามารถในการดูดวิญญาณก่อนครับตัวนี้จะเป็นลักษณะการโจมตีแบบเก็บ stack ครับผมดังนั้นเนี่ยยิ่งปล่อย stack นานเท่าไหร่นะครับผมตัวบอสก็ยิ่งโหดขึ้นเท่านั้นดังนั้นเราต้องรีบปิดเกมให้ไวนะครับนะมาดูความสามารถดีกว่าในการเก็บ stack ครับผมเมื่อ พลังโจมตีครับผมนะและผลของ skill ต่างๆจะเพิ่มขึ้นตามผลของค่าดูดวิญญาณของตัวมาจินมุนะครับอันนี้ก็คือบอกและคร่าวๆก็คือยิ่งปล่อยไว้นานเนี่ยตัวนี้จะยิ่งโหดครับ อย่างแรกเลยครับผมเขาจะมี skill เพิ่มค่าดูดวิญญาณครับผม6หน่วยครับผมเมื่อทำการโจมตีปกตินะครับ และก็ถัดมาครับผม Union Burst ครับผมจะทำการสร้าง damage เวทครับผมสูงมากแก่ศัตรูทั้งหมดและเพิ่มค่าดูดวิญญาณ5หน่วยนะครับ ต่อมาครับผมเพิ่ม damage เวทเล็กน้อยครับผมทำ damage เวทเล็กน้อยแก่ศัตรูครับผมในวงเวทนะครับผมนะและลดค่า TP นะครับผมและค่าตัวส่วนนี้จะส่งผลนะครับผมตามค่าดูดวิญญาณของมาจินมุนะครับอย่างนั้นยิ่งค่าดูดวิญญาณเยอะค่าลด TP ก็จะเยอะตามขึ้นไปด้วยนะครับ ถัดมาครับผมก็คือความสามารถในการอัญเชิญร่างแยกครับผมของมาจินมุออกมา3ตัวนะครับและแน่นอนเพิ่มค่าดูดวิญญาณ1หน่วยครับผมและสร้างความ knockback ครับผมก็คือผลักครับผมเสียศัตรูไปลงเล็กน้อยนะครับผมนะทำให้เราเสียจังหวะนะครับ ถัดมาครับผมเมื่อเราโจมตีโดนมาจินมุครับผมด้วยการโจมตีแบบ critical นะครับผมจะลดค่าดูดวิญญาณลง2หน่วยนะครับและถัดมาครับผมเมื่อโจมตีร่างแยกครับผม ด้วยการโจมตีแบบ critical จะลดค่าดูดวิญญาณลง1หน่วยนะครับ และเช่นเดียวครับผมเมื่อ HP ต่ำกว่า 40 นะครับผมจะเพิ่มค่าดูดวิญญาณอีก 20 หน่วยนะครับพูดง่ายคือถ้าเกิดต่ำกว่า 40% เมื่อไหร่เนี่ยส่วนนี้บอสจะคลั่งนะครับผมและก็อัด skill หลายๆอย่างของมาจินมุจะแรงมากๆเลยนะครับ อย่างที่เราเห็นครับผมสิ่งที่เราต้องทำนะครับผมก็คือการตี critical ครับผมยิ่งเราสามารถเพิ่มค่าคีได้มากเท่าไหร่ครับผมการตีบอสมาจินมุก็ทำให้ damage ตัวส่วนนี้ save ได้เยอะเลยนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าหลังจาก HP ต่ำกว่า 40% ต้องแนะนำให้รีบปิดเกมนะเพราะว่าเพิ่มค่าดูดยาน 20 แต้มเนี่ยค่อนข้างจะถือว่าเยอะเลยนะครับ ตัวละครที่เราจะใช้ครับผมแน่นอนว่าผมจะไม่ใช้ตัวละครสาย limited อะไรทั่วไปนะครับตัวละครสำคัญจริงๆนะที่ใช้จริงๆในรอบนี้ครับผม1นะครับผมก็คือ1มาโกโตะนะเอามาทำคันค่ารถเกาะนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือตัวของโทโมะครับผมโทโมะเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการตีกระจายนะครับผมยิ่งศัตรูมีเยอะเท่าไหร่เนี่ยโทโมะก็ยิ่งตีแรงทำให้เราสามารถเคลียร์ไอ้พวกร่างแยกครับผมได้ดีมากๆนะฮะ สิ่งที่ตามมาอีกทีครับผมก็คือชินบุครับผมชินบุตรงส่วนนี้ต้องมีการใส่เซนโยด้วยนะเพราะว่าเราต้องการเพิ่มค่าคีให้กับปาร์ตี้นะครับนะเพิ่มค่าคีกับปาร์ตี้และก็เป็นการโจมตีค่ารถเกาะไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ สุดท้าย สุดท้ายนี่คือเอาอะไรดีล่ะ หลักๆแล้วตอนนี้ ก็น่าจะต้องเป็นจีต้าแหละครับผมเพราะว่าจีต้าใส่เซนโยมาเพิ่มเกรดครับผมนะทำให้เรา skill ของอย่างหลายอย่างเนี่ย run ไวขึ้นครับนะแน่นอนว่าเซนโยทุกตัวใส่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับนะชินบุนี่อยู่แค่ R13 นะครับผมนะจีต้าก็อยู่ R14 นะครับผมโทโมะอยู่ R13 มาโคโตะอยู่ R14 ครับผมแล้วก็จุนนะครับผมอยู่ R14 นะครับโอเคว่าแล้วก็ลุยกันเลยแล้วกันนะครับ ปล่อย auto เลยแล้วกันนะครับผมนะก็คือเราอยากให้ดูว่ามันเป็นทีมที่ฟาร์มง่ายฟาร์มสบายครับ
準備できたよ。切り裂く。次で決めるよ。テンペストブレード。
ถ้าเกิดใครไม่มีทีมที่ผมตรงส่วนนี้แนะนำมานะครับผมก็แนะนำลองไปปรับดูนะอย่างที่บอกครับผมสิ่งสำคัญจริงๆก็คือการเพิ่มค่าคีให้กับปาร์ตี้เรานะครับ
安らかに眠れ。負けられない。
เพราะว่ายิ่งเราตีคีเนี่ยก็ยิ่งแปลว่าเราจะสามารถลดค่าดูดวิญญาณของมาจินมุได้ง่ายขึ้นนะครับและยิ่งเลือดต่ำกว่า 40% ตรงส่วนนี้เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญนะเนี่ยตีครั้งแรกเนี่ยเบามากครับผมเบามากแต่พอมีการสะสมค่าดูดวิญญาณเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผมก็จะส่งผลทำให้ damage เนี่ยสูง เยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ
安らかに眠れ。肉魔竜奥義アシュラ。テンペストブレー
ตอนนี้เลือดต่ำกว่า 40% แล้วตอนนี้ก็คือคลั่งแล้วนะครับผมตอนนี้ค่าดูดวิญญาณมีถึง 37 แต้ม 40 แต้มแล้วนะครับ 40 แต้มนี่อัดแรงมากเลยนะเพิ่มมานี่คือแรงจริงๆนะครับผมเห็นไหมตอนนี้ก็คือเห็นไหมพอเราตีคิดมาปุ๊บก็เหลือ 40 แล้วนะครับตอนนี้ต้องรีบทำ damage ให้ไวนะครับผมถ้าเกิดทิ้งไว้นานเราอาจจะแย่ได้นะครับ เห็นไหมครับผมเรียบร้อยทีม auto สบายๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับ
鍛錬の成果が出たね。
เป็นทีมแนะนำง่ายๆนะในส่วนของการตีบอสครับผมกิจกรรม Very Hard ครับผมมาจินมุนะเป็นบอสหนึ่งใน Easy อีกบอสหนึ่งนะครับผมแต่ว่ามันก็ Easy ได้เมื่อเรามีทีมที่เหมาะสมนะครับ
早くみんなを見つけてあげんと。
อันนี้ก็คือมาแนะนำครับผมในส่วนของการตีบอสมาจินมุนะครับวันนี้ผมฮอตบีแคทก็ขอตัวลาไปเท่านี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
寂しがってええんやろか。不安やわ。王子はん、励ましてくれるん？ありがとうな。